นะครับจนเกษียณอายุราชการเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแต่ละท่านนะ ถือว่ามาช่วยกันนะครับให้การเลือกตั้งคือท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านทัชพลอภิรติใหม่ครับ ท่านก็จะเป็น ผู้อำนวยการการเลือกตั้งใหญ่นะครับในการเลือกตั้งนายกและก็สมาชิกนะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะมีหน้าที่คอยสนับสนุนการปฏิบัติงานของทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้ นะรวมทั้ง กำกับอันนี้คือหน้าที่ในเรื่องของการบริหารจัดการเลือกตั้ง ส่วนอีกหน้าที่หนึ่งผมก็ไม่อยากจะเจอกับทุกท่านในหน้าที่ที่ผมอยากจะเป็นงานกกต.จังหวัดนะเราคิดว่าทุกอย่างก็คงจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับถ้าท่านได้รับฟังใน
มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้ง และจะปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้งโดยเคร่งครัดนะครับอันนี้ก็คือพันธสัญญานะครับที่ผู้สมัคร นะครับจะได้ลงนามในพันธสัญญาร่วมกันนะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้สมัครนะครับหมายเลขหนึ่งครับ ลงนามนะครับ เดินอ่าโอเคครับ
กฎหมาย ไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงไม่กระทำการใส่ร้ายป้ายสีให้ร้ายต่อกันไม่นำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้ง และจะปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้งอย่างเคร่งครัด
ตอนนี้ก็ได้มีการลงนามในพันธสัญญานะครับโดยผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะครับ นายพิชัย เลิศพงศ์หรือเปล่าครับ ผู้สมัครหมายเลขสี่หมายเลขห้า ปฏิบัติตามกฎหมายของการเลือกตั้งอย่างเคร่งครัดนะครับ บริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โดยผมจะเริ่มนะครับรอบแรกนะครับรอบก็จะเป็นผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับของเขตอำเภอห้าครับทั้งห้าเขตนะครับ วันนี้เราคงจะใช้เวทีจะได้เรียนเชิญผู้สมัครของผู้ ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ของเขตอำเภอเมืองนะครับทั้งห้าเขตนะครับ เขตเลือกตั้งที่หนึ่งนะครับจะดูทาง ขวามือนะครับคือทางทางด้าน ของผู้มีเกียรตินะครับ แล้วก็เขตเลือกตั้งที่สอง มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้ง และจะปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้งโดยเคร่งครัดนะครับอันนี้ก็คือพันธสัญญานะครับที่ผู้สมัคร นะครับจะได้ลงนามในพันธสัญญาร่วมกันนะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้สมัครนะครับหมายเลขหนึ่งครับ ลงนามนะครับ เดินอ่าโอเคครับ
กฎหมาย ไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงที่กระทำการใส่ร้ายป้ายสีให้ร้ายต่อกันให้นำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้ง และจะปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้งอย่างเคร่งครัด
ครับตอนนี้ก็ได้มีการลงนามในพันธสัญญานะครับโดยผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะครับนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรครับ ผู้สมัครหมายเลขสี่หมายเลขห้า
เนี่ยได้ออกระเบียบเกี่ยวกับวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงไว้ ซึ่งประกาศตรงนี้นะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งรวมทั้งผู้ช่วยในการหาเสียงทุกคนเนี่ยจะต้องศึกษาเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับอย่างเช่นการห้ามนำสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงนะการห้ามข้าราชการการเมืองนะครับเจ้าที่ของรัฐนะที่จะเข้ามาช่วยในการหาเสียงรวมถึงตัว นายก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาชิก